สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเก็บเห็ดครับ มาเบิ่งเด้อครับ ผมได้ยินเขาเจ้าว่าเห็ดเผิ้งออก แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าเห็ดเผิ้งหยังออก แต่ว่าผมสิมาเลาะเบิ่ง แถวนี้เป็นตาออก เพราะว่ามันซุ่มนะครับ มันซุ่ม คล้ายๆ ว่าเขาเจ้าว่าเห็ดเผิ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่านะครับ บ้านผมสิเอิ้นเห็ดเผิ้งทามเนาะ ผมสิมาเลาะเบิ่งครับว่าเพิ่นจะมีบ่ เพิ่นสิออกบ่เนาะ ผมว่าเพิ่นเคยออกอยู่แถวนี้ แต่ว่าแต่พู้นแต่สมัย 10 กว่าปีที่แล้ว แต่เขาเจ้าบ่ทันได้จก บ่ทันได้จกคลองนะครับ เป็นตาออกอยู่เด้ มันออกอยู่นะครับ สมัยแต่กี้ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ฮู้ เห็นแต่เห็ดอีหยังล่ะพี่น้องนั่น ขาวๆ นั่น เห็ดกินบ่เป็นนะครับนั่น แต่กี้แม่นเบิดล่ะครับ ออกเบิดแถวนี้ เห็ดเผิ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่านะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ฮู้ว่าจักสิมีบ่มี มันก็เป็นตาเกิดอยู่เด้ครับ เพิ่นเป็นตาเกิดอยู่แถวนี้ก็ได้เนาะ ดินก็เป็นตามีเป็นตาเกิดอยู่ครับ ก็เป็นป่าไผ่ แต่กี้ก็เป็นป่าไผ่จั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าหากบ่ฮก หากบ่แปนปานนี้นะครับ เพราะว่าแต่กี้บ่ทันได้จกคลอง เป็นก็มีแต่ป่าไผ่ มีแต่ป่าอิหยังฮกๆ นะครับ แต่สมัยแต่กี้เนาะ คลองก็น้ำบ่มีเด้ น้ำแห้งๆ ครับ หม่องนี้ก็หม่องกกกล้วยผมครับ แต่กี้ก็มีกกกล้วยกกหนึ่งอยู่หั่น ผมเป็นบ้ามาปลูกกล้วยใส่นะครับ มาปลูกกล้วยใส่ มันก็เฮ็ดของผมมุ่นมีตีแหลกครับ ลากออกไปข้างนอก ผมไปกินเซยนะครับ ควายก็ได้ อันนี้ผมก็เผาเพิ่นนะครับ <laughs> บ่ได้ตั้งใจเผาเด้ เลาะเบิ่งครับ จักสิมีบ่มี เป็นทรงเป็นตาบ่มีพุ้นล่ะทุกคน แต่บ่มีอยู่ แต่ว่าก็เรื่อยๆ เอาทุกคน ผมมาเห็นเห็ด อันนี้เห็ดอีหยังบาดทุกคน นี่ๆๆ ผมเห็นเขาเจ้าเก็บเห็ด เห็นขายอยู่ตลาดอยู่ทุกคน นี่เห็ดเผิ้งอันนี้ล่ะ เพิ่นเห็ดเผิ้งอีหยังทุกคน นี่เนาะ งามๆ เด้ นี่ เห็ดเผิ้งหยัง เห็ดเผิ้งเหลืองอยู่บ่ทุกคน แม่นบ่ งามๆ ผมเห็นขายอยู่ตลาดอยู่เด้ ผมจะเก็บลองเบิ่งเด้อ ดอกกำลังพอดีแกง แต่ว่ามันมีแค่สามดอกครับ สามหรือสอง โอ้ เห็ดเผิ้งเหลืองอีหลีครับทุกคน ว้าว มีน้อยคักเนาะ มีน้อยคักจ้ะ มีน้อยคัก นี่ครับ มีสามดอกเอง นี่ครับ ว้าว นี่นะครับ แม่นเห็ดเผิ้งเหลืองครับ เพราะว่าถ้ามาบายเบิ่งเป็นแหล่ๆ จั่งซี้ เป็นเห็ดเผิ้งเหลืองนะครับ ดอกใหญ่ครับ สมบูรณ์เลย นี่ครับทุกคน ได้สามดอกเองนะครับ ว้าว เป็นตาออนซอนเนาะ นี่ครับทุกคน ได้ตั้งสามดอกครับ ได้ตั้งสามดอกบักใหญ่เลยครับ เห็ดเผิ้งเหลืองเนาะ นี่ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม